ครับเดี๋ยววันนี้เรามาปริ้นงานกันนะครับ งานที่จะปริ้นในวันนี้ก็คือเป็นงานที่เราที่จะ ต้องการให้ ชิ้นงานนั้นเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะวัด แล้วได้ขนาด มาตราส่วน1:1นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการปริ้นงานเนี่ยมันสามารถที่จะปริ้นออกไปเพื่อ วัตถุประสงค์ในการใช้งาน ต่างๆกันออกไปนะครับแต่ ในที่นี้ก็คือจะเน้นว่าปริ้นออกมาแล้วเนี่ยต้องเอาไปวัด นะครับในที่นี้ก็คือสมมติว่า ในจุดที่1เนี่ยในพอยที่1เนี่ยวัดมาปุ๊บ ต้องได้ขนาดตามที่ เราเขียนไว้นะครับซึ่ง จะมีอันนี้จะเป็น เหมือนกับแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็จะมีเฉลยว่า จุดที่1เนี่ยวัดได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เอามาใส่คำตอบตรงนี้นะครับ ทีนี้ในการปริ้นไปวัดเนี่ย เจตนาของการปริ้นก็คือต้องการที่จะให้ ได้มาตราส่วนจริงๆก็คือออกไปวัดแล้วได้ตรงขนาดความเป็นจริงนะครับทีนี้ ในการปริ้นเนี่ย จะมี แบบที่1อันนี้คืออันนี้ต้นฉบับนะครับอันนี้ผม Copy มาเป็นอันที่2นะครับ อันที่2เนี่ยก็คือจะให้เห็นความแตกต่างว่า ถ้าเราปริ้นมาแล้วเราไม่ได้กำหนดคุณสมบัติที่ถูกต้องเนี่ย มันอาจจะวัดออกมาแล้วขนาดจุดเดียวกันเนี่ยงานสองแผ่นเนี่ยอาจจะวัดได้ไม่เท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองปริ้นกันเลยนะครับ ก็คือในที่นี้ผมจะใช้เครื่องพิมพ์เป็น Brother Brother DCP J100 นะครับซึ่งมันจะปริ้น ขนาดได้ขนาด A4 ก็คือขนาด210 คูณ 297 นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือ เซตไว้เรียบร้อยแล้วใน AutoCAD นะครับ ครับโอเคนะครับ ทีนี้จุดที่ผมสร้างความแตกต่างไว้ก็คือว่าตรงมุมเนี่ย ตรงอีกแผ่นหนึ่งจะเป็นทึบๆอีกแผ่นหนึ่งจะเป็นแค่เส้นธรรมดานะครับเพื่อให้เห็นความแตกต่างว่าปริ้นมา2แผ่นแล้ว แผ่นแรกเป็นยังไงแผ่นที่2เป็นยังไงนะครับ ทีนี้ พอเวลาพิมพ์เราก็มาที่เมนู Output แล้วก็ไปที่คำสั่ง Plot นะครับ พอกด plot เข้าไปปุ๊บเนี่ยในคุณสมบัติของ AutoCAD เนี่ยเขาก็จะขึ้น pop up มาให้นะครับ เราก็ไปเลือกเครื่องพิมพ์นะครับ ในที่นี้ก็เป็น Brother DCP J100 นะครับ จากนั้นมาก็มากำหนดคุณสมบัติก่อนนะครับ เราเลือก Custom Property แล้วก็ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Paper Type เป็น Inkjet นะครับ เนื่องจากว่าหมึก ของผมเนี่ยตอนนี้มันจะออกไม่ครบสีนิดนึงนะครับ แล้วก็เลือก Quality แล้วก็เลือกขนาดกระดาษนะครับ ที่สำคัญนะครับในตัวของอันเนี้ยผมจะเลือก เป็น borderless นะครับ แล้ว จำนวนปริ้นก็คือ 1 แผ่น แล้วก็กด ตรง color เลือกเป็นสีนะครับ ตรงแท็บมาที่ advanced นะครับ นอกนั้นก็กดโอเคไป แล้วก็กดโอเคไป แล้วก็กดโอเคไป นะครับทีนี้ก็ไปที่ตรง display นะครับ ไปเลือก Windows แล้วก็ไป crop นะครับ บนลงล่างซ้ายไปขวานะครับ เลือก endpoint นะครับ แล้วก็ ลากลงมาด้านล่างครับ แล้วก็เลือก endpoint อีกทีหนึ่งนะครับ พอเราได้ปุ๊บ ทีนี้เราก็มาเลือก center the plot นะครับ สังเกตดูตรง preview นะครับ ตรงนี้สีแดงๆก็จะหายไปนะครับ ก็จะเป็น center the plot ทีนี้ ตรง fit to paper เนี่ย นะอันนี้ผมจะเลือกออกไป แล้วก็จะไปเลือก1ต่อ1มาแทนนะครับ ก็คือ การเลือก borderless แล้วก็การเลือกตรง plot scale เนี่ย จะทำให้ งานเนี่ยมันออกมา เป็นขนาด1ต่อ1จริง ๆ นะครับ ไม่มีขอบกระดาษ เนื่องจากว่าการที่เราไม่เลือกขอบกระดาษ โดยใช้ border เครื่องปรินเตอร์ Brother เนี่ย มันเป็น borderless เราก็ preview ครั้งหนึ่ง ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นสีนะครับ เลือก none ตรง plot style table เนี่ย นะครับ ก็ preview จากนั้นก็กด plot 1ที เสร็จแล้วก็รอเครื่อง ทำงาน โอเคนะครับ ทีนี้ลองมาปริ้นอีกแผ่นหนึ่งนะครับ แผ่นนี้จะอยู่ทางด้าน ขวามือนะครับ ซึ่ง ตรงมุมกระดาษเนี่ยจะเป็นเส้นอย่างเดียวนะครับ ก็ ไปที่คำสั่ง plot เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ เลือกเครื่องพิมพ์ แล้วก็คุณสมบัติ ก็ตั้งค่า ครับเหมือนเดิมนะครับ แต่ครั้งนี้ จะไม่ได้เลือก borderless นะครับ แล้วก็ตรงสีเนี่ย ก็เลือก color เหมือนเดิมก็ได้ครับ เดี๋ยวไปกำหนดคุณสมบัติที่ AutoCAD เอานะครับ ก็เลือกโอเค ก็โอเค ทีนี้ กำหนด Plot Area Print นะครับ ก็มาที่ Windows นะครับ พอวาร์ปมาปุ๊บ เราก็มาเลือกมุมกระดาษนะครับ เหมือนเดิมนะครับ บนลงล่างซ้ายไปขวา เลือกที่ End Point นะครับ แล้วทีนี้ก็มากำหนด Center the Plot ในที่นี้ จะเลือกเป็น Fit to Paper นะครับ ก็คือเราจะไม่ได้เลือกตรงสเกล ก็จะเป็น Fit to Paper แล้วก็มา preview ครั้งหนึ่ง ทีนี้ ก็ จะเห็นว่านะครับตรงมุมกระดาษเนี่ย เขาก็จะ มีขอบกระดาษมาด้วยนะครับ ทีนี้ก็ลองปริ้นดู ครับ ก็เดี๋ยวรอผล การปริ้นนะครับ ทั้ง2แผ่นนะครับ ก็คือเทียบกันว่า แผ่นแรกเนี่ยซ้ายมือเนี่ย มีการตั้งค่าเรื่องของ borderless แล้วก็เรื่องของ scale ส่วนอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีการตั้งค่าเรื่องของ borderless แล้วก็ เป็นการตั้งค่า fit to paper หรือ fit to page นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบกัน ทีนี้มาดูการวัด เราจะใช้เครื่องมือ อยู่2ชิ้นนะครับ ก็คือฟุตเหล็ก แล้วก็ ไม้บรรทัดสเกล ครับก็จะมาลองวัดดูว่า แบบที่เราปริ้นมา 2 แผ่นนี้นะครับ ด้วย แผ่น ซ้ายมือเนี่ยเป็นแผ่นที่ปริ้นด้วย การ fix to scale นะครับโดยใช้ printer Brother แล้วก็ตั้งค่า เรื่องของ borderless แล้วก็ สเกล 1:1 ส่วน ขวามือนี่ก็จะเป็นการปริ้นด้วยการ Fit to Page แล้วก็ไม่ได้เลือกเรื่องของ borderless นะครับ ก็มาดูทางด้านซ้ายมือก่อน ครับอันที่เลือก borderless ก็คือ ผมจะใช้ ไม้บรรทัดสเกลลองวัดดูนะครับ ตรง number 12 นะครับ ตอนนี้ ถ้าเราดูเนี่ย ตอนนี้จะได้ 10 เซนนะครับ หรือ 100 มิล ส่วนอีกอันหนึ่ง จะไม่ถึง 10 เซนนะครับ จะประมาณ 9.6 หรือประมาณ 96.5 มิลนะครับ อันนี้จะไม่ถึง
10 เซน แสดงว่า
การที่มีระยะของ ขอบกระดาษเนี่ย ตรงมุมกระดาษเนี่ยนะครับ มีระยะตรงมุมเนี่ยทำให้ ขนาดมันเพี้ยนไปนะครับ ส่วน อันที่ ผมทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ตรงมุมนี้ อันนี้คือปริ้นด้วยขนาดสเกล 1:1 ครับ อันนี้ถึงจะโอเคมากกว่า